ชื่อสุริรัตน์จันเข้าค่ะอายุห้าห้าสิปีมีปัญหาเรื่องของกดไหลย้อนค่ะตอนที่เป็นครั้งนั้นคือว่ามันท้องมันพอ,อ,องออกมาค่ะคเหมือนคนตั้งครรภ์ใช่ไหมคะหัจากนั้นเสร็จปุ๊บก็หายใจไม่ออกติดตรงนี้แล้วก็เอาเพื่อนมานั่งทับเรียกเพื่อนสองคนสามพอเขานั่งเสร็จปุ๊บ่ะเราหายใจออกเป็นครั้งแรกเหมือนว่าเราเราไม่ตายแล้วตอนนั้นเราคิดว่าเราตายแล้วค่ะแต่ทีน,นี้ พาะมันแป๊บๆลงได้ตัดสินใจไปหาหมอค่ะหมอให้ยามาทานอยู่ประมาณห้าปีที่หนักๆที่หมอรักษาค่ะแต่ว่าทานยามันก็เยอะมากกินแล้วเราก็ง่วงทํางานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่เป็นเวลาทานข้าวไม่เป็นเวลาแล้วก็เจออาการซับซ้อนๆอยู่ตลอดเวลาแต่ก็หาสาเหตุไม่ได้แต่รู้ว่าแต่ตัวเองเป็นกดไหลย้อนกดไหลย้อนอยู่อย่างนั้นค่ะมีคนชวนมาบอกว่ามียาสมุนไพรบริษัทนี้ชื่อว่า c c i เป็นบริษัท CPI เขาเลยชวนมาฟังพอเรามานั่งฟังเสร็จปุ๊บได้สักสินาทีทีนี้เริ่มไม่ไหวแล้วนั่งอย่างนี้มันแน่นใช่ไหมคะก็เลยใช้ขาขึ้นเก้าอี้เพื่อนขาขึ้นเก้าอี้เพื่อนอ้าปากใช้มือกดอย่างนี้ค่ะกดอย่างนี้เก้าอี้พังไปสองตัวเก้าอี้พังสองตัวพิธีกรเขากําลังพูดอยู่เหรอแล้วเราเขาก็หันมาเห็นเพราะว่าน้องเป็นอะไรไม,ไม่ทราบค่ะแต่หมอบอกว่าหนูเป็นกดไลย้อนเขาก็เลยยก ยาปวดนึ่งเคอร์อมแม็กค่ะเขาบอกถ้ากดเลยย้อนกินตัวนี้ไปเขาบอกงั้นก็เลยตัดสินใจกินจับเวลาดูตัวเองประมาณสิบเจดนาทีค่ะท้องตัวเองมันจะหายหายหายไปมันปกติทุกอย่างแล้วทีนี้เราหายใจออกแบบกว้างทั้งที่สิบปีนี้เราไม่เคยหายใจได้อย่างนี้เลยมันเป็นครั้งแรกที่ว่ามันเหมือนอะไรเราหายเหมือนจะตับไตใส่พุงเราหายไปในหมดมันมีแต่ว่างๆให้เราหายใจเป็นลมออกมาออกมาอย่างนี้ค่ะ สิกว่าปีนี้ไม่เคยไม่เคยมีอะไรปฏิหารเหมือนวันนี้ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็ยังสงสัยอยู่มันยาอะไรกันแน่ที่ว่าทําให้เราหายใจได้ดีขนาดนี้อ่ะก็อยากจะขอบคุณนักเตร์นัศพลโพวิจิตอ่ะค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีท่านในวันนี้ก็คือว่าชีวิตเราก็ฝันลมๆแล้ๆไม่รู้ว่าจะอยู่ได้แค่ไหนค่ะเพราะเราทุกทรมานมาก่อนเราก็อยากให้คนอื่นพ้นทุกทรมานที่ว่าเจ็บปวดเรื่องพวกกดไลย้อนอะค่ะ อยากให้เขาได้ทานอยากให้เขาได้หายเหมือนเราตอนนี้มันยังมีชีวิตไปอีกนานมีความสดชื่นมีความบอกบอกไม่ถูกค่ะมันเยอะค่ะสิ่งที่เราได้รับจากตรงนี้ที่ว่าชีวิตใหม่เรากลับมาค่ะ